ခုဖွင့်ပြမယ့်ဗီဒီယိုလေးကအရမ်းကိုထူးခြားပြီးတော့မှထူးဆန်းတဲ့အကြောင်းအရာတွေစုဖွဲ့ထားတဲ့ဗီဒီယိုလေးလို့တော့ပြောလို့ရပါတယ်။ဒီထူးခြားတဲ့ဗီဒီယိုလေးကဘာမှဖြစ်ပျက်နေတာလဲဆိုရင်တော့ထိုင်းမှာဖြစ်ပျက်ခဲ့တဲ့အဖြစ်အပျက်တွေလည်းဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော်ကြည့်ရှုနေကြတဲ့ viewer တွေအနေနဲ့ဒီဗီဒီယိုလေးကနေဘာဖြစ်ဖြစ်ဗဟုသုတရရှိမယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တဲ့အတွက်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုဖန်တီးလိုက်ခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်။ Okay ဆိုတော့ကျွန်တော်အတူတူကြည့်မယ်။ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းတကယ်ကိုစိတ်ဝင်စားနေပါတယ်ဗျ။ဆိုတော့အတူကြည့်ရအောင်။
อายุเท่าไหร่ลูกโยมอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
โยมอยากมาถามว่ามีกรรมอะไร
ค่ะ
ถามถึงใครลูกโยมหรือตัวโยม
ลูกค่ะ แต่ตาเขาก็จะมองไม่เห็นนะคะแม่
ลูกโยมไม่ทุกข์อ่ะเขาไม่เห็นเขาก็ไม่ทุกข์เพราะโยมต้องดูแล
ค่ะ
ถามว่าทำไมกรรมตรงนี้มันเกิดกับกับโยม ไม่ใช่พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
เรื่องนี้พิสูจน์ไม่ได้เรื่องที่จะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องของอดีตเป็นเรื่องของภพภูมิที่ผ่านมาในอดีต
ค่ะ
คนเนี้ย คนเนี้ย เคยเป็นลูกโยมเหมือนกัน เหมือนปัจจุบันเนี้ยแต่ตาดี พอตายตั้งแต่อยู่ในท้อง
ค่ะ
พอโยมคลอด โยมคลอดเขามาแล้วเลี้ยงเขามาได้ไม่นานโยมก็มีครอบครัวใหม่ มีสามีใหม่ลูกโยมก็โตขึ้นมาโตขึ้นมาการโตขึ้นมาของเขาเขามารักชอบพอกับพ่อเลี้ยง พอรักชอบพอกับพ่อเลี้ยงก็เลยจับลูกล่าม
อืม
ล่ามลูกเอาไว้ พอล่ามลูกเอาไว้แล้วเนี่ย ไม่ได้ไปดูไปแลให้คน คอยส่งข้าวส่งส่งน้ำเนี่ย มันเป็นห้องที่มันไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นห้องแบบนี้มันเป็นห้องแบบห้องห้องทึบๆกินนอนถ่ายอยู่ ใช้อารมณ์เขาว่าค่ะที่เขา อยากจะออกจากห้องนั้น แต่ว่าใช้คนคุ้มกันอย่างดีแล้วก็ไกลจากผู้คน เลยทำให้เขา กลายเป็นคนตาบอดจากอดีตชาติพอมาเกิดใหม่ก็ยังบอดเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็กลายมาเป็นกรรมของโยม ครอบครัวมีความสุขดีไหมคะ
ไม่ค่อยมีค่ะ พ่อเขากินเหล้าค่ะ
เบื่อไหมคะ
เบื่อเหมือนกันค่ะ
พ่อคนนี้
ค่ะ
ยังอยู่ด้วยกัน
อยู่ค่ะ
โยมนอกใจไหมโยมเคยนอกใจไหม
แต่ก็คิดเหมือนกันค่ะ
ครั้งหนึ่ง
แต่ก็เบื่อไง เบื่อไงแม่
โยมต้องกลับไปกราบโยมผู้ชาย จะทันเมาไหมเนี่ยหรือเมาก่อน กรรม กรรมมันส่งผลมาว่าเขา เขาอาฆาตโยม
ค่ะ
ถ้าชาติหน้ามีจริงจะขอไปเกิดไปจองเวรโยมอีก ถามว่าสามีใหม่โยมได้ลูกโยมไหมได้นะ เขาได้ลูกโยมนะสามีใหม่โยมอ่ะ เขาได้ลูกโยม แล้วก็พยายามที่จะช่วยลูกโยมจากอดีตชาติ แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าพอเปิดเข้าไปก็พังะแหละโยมขี้วันเดียวตั้งยังเหม็น <laughs> ใช่ไหมคะ แล้วขี้เป็นปีๆอ่ะขี้เยี่ยวอยู่ในนั้นเป็นปีๆแล้วเชื้อโรคมันก็เข้าลูกตา ตามผิวหนังเขาเนี่ย เนี่ยตามเนื้อตามตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นโรคผิวหนัง ตอนนี้เป็นไหม
เขาคันคันอยู่ค่ะคันตามตัวเขาค่ะ
อันนี้เป็นของจิตดวงเดิมที่ตายยังไงมาเกิดอย่างนั้นเลยโยม
ค่ะ
ตายยังไงแล้วเกิดอย่างนั้นเลย ตายแล้วเกิดเลย ตายแล้วเกิดเลยอย่างนี้มาสามชาติแล้วนะ
แต่จะแก้ได้ไหมคะ
แก้ไม่ได้ กรรมแก้ไม่ได้ โยมมองเขาเวลาที่เขามีอารมณ์รุนแรงขึ้นมาโยมอธิษฐานว่าโยมเคยกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรเขาไว้ ตั้งแต่อดีตชาติขอให้พระแม่ธรณีเป็นพยานว่าชาตินี้เขามาเป็นลูกอย่าจองเวร ก็ ก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
โยมทำอาชีพอะไรอะ
ทำงานค่ะรับจ้างทำงานค่ะ
สามี
สามีเป็นช่างซ่อมบำรุงค่ะ
ซ่อมอะไรอะ ซ่อม
ซ่อมบำรุงช่างไฟค่ะ
อาชีพพูดได้ไหม
ได้ค่ะ
โยมขโมยตังค์เขาบ่อยไหม
ไม่ไม่ค่อยไม่เคยขโมยนะแต่ก็หยิบก็บอกเขาอย่างนี้ค่ะคุณ <laughs> หยิบก็บอกเขาทีละร้อยสองร้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
หยิบมาแล้วมาเลี้ยงลูก
ค่ะ
ซื้อของเลี้ยงลูก เลี้ยงคนในครอบครัว
ค่ะ
อันนี้เป็นกรรมเนาะ เลิกทำ ไม่งั้นเงินก็ไม่พอใช้พอกินอยู่งี้ แผ่เมตตาให้อาชีพบ้าง
Okay ဆိုတော့ဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲ။ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့လက်ရှိထိုင်းမှာဖြစ်ပျက်ခဲ့တဲ့အဖြစ်အပျက်တွေကိုကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့ခဲ့ရလဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီအဖြစ်အပျက်ကိုကြည့်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့လောကကြီးမှာကျွန်တော်မမြင်နိုင်တဲ့အကြောင်းတရားတွေကျွန်တော်တို့လက်လှမ်းမမီတဲ့ကိစ္စတွေကလောကကြီးမှာအများစွာရှိရဆိုတာတစားတဲ့တစားကျွန်တော်ပိုပြီးတော့နားလည်လာတယ်လို့တော့ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာခံစားမိတယ်ပေါ့နော်အဲဆိုတော့ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တချို့တွေကတော့ယုံကြည်မှတော့ယုံမယ်တချို့တွေကလည်းယုံတယ်ပေါ့နော်အဲဒီလိုပဲယုံတဲ့သူနဲ့မယုံတဲ့သူနှစ်ခြမ်းတော့သေချာပေါက်ကွဲမှာပါ။ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုကယုံသည်ပဲဖြစ်ဖြစ်မယုံသည်ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ရှေ့မှာပြောခဲ့သလိုပဲကိုလက်လှမ်းမမီတဲ့အကြောင်းတရားတွေကလောကမှာအများကြီးရှိပါတယ်။ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းလူဝင်စားဆိုပြီးကျွန်တော်ကြားဖူးကြမှာပါနော်။အဲတယောက်ကသေသွားတယ်ရှေ့ဘဝမှာသေသွားတယ်နောက်ဘဝမှာအဲ့လူကကိုယ့်ရဲ့မိသားစုတွေမှာပြန်ပြီးတော့လူဝင်စားအနေနဲ့ပြန်ဖြစ်တာတွေအဲကျွန်တော်တို့တွေဒါကြားဖူးနားဝတွေရှိကြမယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ဗျ။အဲလူဝင်စားဆိုတာလည်းမယုံလို့လည်းမရအောင်နော်။တချို့ကျတော့လုံးဝအဲဘယ်လိုပြောမလဲရှေ့ဘဝမှာဖြစ်ပျက်ခဲ့တဲ့အကြောင်းတရားတွေကိုပြန်ပြီးတော့ဒီတေးနီးပါးလောက်ပြန်ပြောပြနိုင်တဲ့လူတွေလည်းရှိရလေနော်။ဆိုတော့ဒါတွေကအဲကျွန်တော်တို့ဒါမြန်မာနိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့ဖြစ်ပျက်နေတဲ့အကြောင်းတရားတွေတခုလို့ပြောလို့ရသလိုလက်ရှိကျွန်တော်တို့ကြည့်ခဲ့ရဒီဗီဒီယိုလေးကလည်းထိုင်းမှာဖြစ်ပျက်ခဲ့တဲ့အကြောင်းတရားကိုဒါထိုင်းမှာနာမည်ကြီးနေတဲ့ဒီဆရာမကြီးကပြန်လည်ပြီးတော့ဟောကြားထားတာလည်းဖြစ်ပါတယ်။ဟောကြည့်ရှုနေကြတဲ့ viewer တွေထဲမှာလည်းအဲထိုင်းကပရိသတ်တွေလည်းရှိကောင်းရှိနေနိုင်ပါတယ်။ဆရာမကြီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိတာများရှိရင်လည်းကိုယ့်မမှာရေးခဲ့ကြဖို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ Okay ဆိုတော့ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲ။ဒီဗီဒီယိုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကြည့်ရှုနေကြ viewer တွေရောဗာများမှတ်ချက်ပေးချင်လဲမှတ်ချက်ပေးချင်ရှိ comment မှာရေးသွားခဲ့ကြပါ။ကျွန်တော်နေ့စဉ်နဲ့အမျှကြည့်ရှုအားပေးနေကြတဲ့ viewer တူတယောက်ချင်းစီတိုင်းလေးနဲ့အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်။နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာထပ်ပြီးတော့ဆုံကြပါဗျ။ See you next video.